วง
สวัสดีครับเรากลับมากันกับการ cast Minecraft นะครับ
งงงิงงงงิงงงงิง
งงงงงงอะไร นะครับ cast Minecraft นะครับ
แค่ในไมค์คอมนะครับ
ในอิเตอร์แลนด์นะครับ
โอ้ยมึงมีอิเตอร์แลนด์แต่กูไม่มีเนี่ยมึงกดอิเตอร์แลนด์
หมายความไม่หรอกครับ
ในเวอร์ชัน
ตรงไหน
1.8 นะครับ
เห็นว่ามันมีเล่น มันมีเล่นแล้วมันไม่แบ่งเพื่อนเล่น
กูจะทำยังไงกูจะแชร์ยังไงอ่ะ
ก็ส่งลิงก์มาสิ
กูจำไม่ได้กูโหลดไหน
คนโง่
เอา
กูอะมนุษย์ต่างดาวในห้องเว้ยกูเรียนเก่งกูฉลาดมนุษย์ต่างดาวคือคนฉลาด
ต่างดาวต่างดาว
ต่าง <laughs> ดาวเลย
เออต่างด้าว
กูฉลาดเว้ย
มนุษย์ต่างดาว
ข่วยเริ่มต้นระบบใหม่ส้น
มีนี่อ่ะมีนี่ ทำลงทะเบียนยังเนี่ยต่างดาวเนี่ย
ต่างดาวพ่องดี พ่องตายยัง
ยังไม่ตายครับเก็บร้านอยู่ เฮ้ย Enderman ตัวเล็กอ้าวตัวใหญ่
เฮ้ยอยากเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่เห็น มีบล็อกบังอยู่แล้วมองเป็นตัวเล็ก
เฮ้ยพี่เข้าเซิร์ฟได้ปะ พี่
ไม่ได้
เป็นเหมือนกัน
อ้าวทำไมเซิร์ฟเข้าไม่ได้อ่ะ
ดับ
เซิร์ฟกายแยะ
เขาไม่ให้เข้าว่ากี่กันกี่กันไง ไม่อยากให้เล่นเซิร์ฟมา
เซิร์ฟกายแยะ
เฮ้ย
เขียนพี่แท็กเกอร์ดีกว่า
มีเข้าเซิร์ฟมีคนเข้าเซิร์ฟเวอร์พี่แท็กด้วยอ่ะ
โอ้ไม้ ไหลชุดเลยเนี่ย
อะไรนะ
มีคนเข้าเซิร์ฟเวอร์พี่แท็กด้วยอ่ะหนึ่งคน
รู้ได้ไง
อ้าวก็เรามีเซิร์ฟเวอร์พี่แท็กอยู่อะ IP อ่ะมี IP อยู่อะ
อ๋อ เดี๋ยวดูของพี่แท็กเกอร์ก่อน ไออัปเดตอะไรของเขาอะ อัปเดต1จุดตืดตืด A
หนึ่งจุดตึ๊ดตึ๊ดเอง
12 ตืดตืดตืด B แล้วก็จะเอามาโหลดเล่น
ตีไอไก่เฮีย ตายซ้ายไก่
อยากไปเล่นกับพี่แท็ก
ฆ่าไก่
อ้าวมีคนออกแล้ว
แต่เซิร์ฟเขามันไม่ดีอยู่อย่างหนึ่ง
อะไร
ก็คือว่ามันไม่มี protect แล้วใครที่ทุบบ้าน แล้วเขาจับเขาไม่ใช่จับได้อะเขารู้ตลอดว่า ใครทำอะไรบ้านมั่งใครทำอะไรบ้านใครมั่งแล้วถ้าเกิดบ้านคนนี้เป็นอย่างนี้นะก็ไปบอกพี่แจ๊คแล้วพี่แจ๊คก็จะตรวจให้
มีตรวจให้นะเป็นหมอเลยนะ
เหมือนว่า เอาง่ายๆว่าคล้ายๆกันว่า ก็คล้ายๆเหมือนว่าในเกมอ่ะมันมีกล้องวงจรปิดที่เลย
โอ้โห
ก็คือว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องกลัวไปหมด
เหมือนอย่างรู้ใช่ไหมเหมือนอย่างรู้ทุกอย่าง
ซึ่งมันไม่ ใช่อย่างรู้ดังใจนึก Run boy run ไหนว่าที่เขาอัปเดตใหม่ของเขาเนี่ย ตามล่าน้ำแข็งไม่มีวันละลาย หน้าเจ้าของ CH ดีครับพี่แท็กเกอร์ อดีตบ๊อบป๊อปปี้กิฟ
เดี๋ยวทำบ้านตรงนี้แล้วกัน
Minecraft Hardcore แม่ง map generate แม่งจังไรว่ะ เฮ้ย map generate แม่งกวนตีนอยู่แล้ว
อยากเล่นแบบไอเจอะตอนเนี้ย
map generate โคตรกวนตีน ดูนะ เดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูเลย
ผมอยากเล่นแบบไอเจมากกว่า
map generate แม่งโคตรกวนตีน
ผมอยากเล่นกับไอเจมากกว่า อยากเล่นแบบไอเจมันสนุกดีอะ แค่ชื่อแม่งก็เฟียวแล้วอะ
อะไร
แค่ชื่อที่มึงเล่นในแมปอะ
อ๋ออีเตอร์แลนด์
อยากเล่นมากมันเป็นยังไงอ่ะ
เฮ้ยกินเนื้อไก่ดิบมันในนี่ด้วยเวย ท้องเสีย
ก็ท้องเสียอยู่แล้วนี่
อ่ะทุกทีไม่ท้องเสียนะ
ท้องเสียบางครั้งอะ
ติดสถานะ hunger ใช่ไหม
เฮ้ยตกมาบนไก่ตกมาบนพื้นแล้วนี่ไอ้นี่กระจายดินกระจายได้
เป็นอยู่แล้ว
อ่ะ
มึงพูดอะไรมากูจะเถียงหมด
ก็เป็นอยู่แล้วนะจริง
มันเป็นอยู่แล้ว
เล่นได้แล้วเหรอ เพิ่งรู้นะ
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยไอ้ที่มันตกบนพื้นไอ้นั่นอะ พื้นใบไม้อะ
แล้วใบไม้กระจายนะ
ก็เป็นอยู่แล้วเหมือนกัน
เป็นแล้วเหรอ
มันเป็นอยู่แล้วแต่มันจะไม่ถูก add มาใน 1.6 มันถูก add มาใน 1.7 ดิป๊อปปี้ดิ
อ๋อ
ดิป๊อปปี้ เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้ว
ดีเลย
เห็นแล้วเหรอ
ซื้อโพก่อน
ว้าวต้นไม้
นี่
มีหลาย
เดี๋ยวเอารูปไปให้ดูเลย
ทำประตูนี่ว่า
map มันจะเละๆคนตีนยังไงอะให้ดูนะ
ประตู เฮ้ยทำทีได้ ประตูถึงสามประตูเลย สามบาน
ใช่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 
สามบานบานดอกเห็ด
ใช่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 กูจำได้ อ่ะไปดีดับป๊อปปี้ดิ
ถือว่าคุ้มอยู่นะคุ้ม ค่า
ทำอันหนึ่งได้สามอันโคตรดีอ่ะ จะดีเกินไปนะ
แล้วมาส่งรูปภาพกันเลย
มันยังไม่มาหรอกพี่รูปภาพอะ สักพักนึงเดี๋ยวมันก็จะเข้ามา
มันส่งรูปภาพไปไงวะ ที่บันทึกไว้อะ ให้ทอก
อ๋อถ้าเกิดพี่จะส่งรูปภาพให้คนอื่นใช่ป่ะ
อือฮะ
พี่ก็ตัดภาพดิตัดภาพเป็นป่ะ
ตัดเป็นอะแต่มันตัดไม่ได้อะส่งมาเลยแล้วกัน
6 นาทีแล้วเนี่ย
ก็ที่มันจะ
ลากเข้าแม่งเลย
ยอมรับ save จิ้ง
กำลังโหลดไฟล์ส่งมาอยู่อ้าวส่งไม่ได้ กำ ส่งไปใหม่
เอาอีกแล้วป๊อปปี้ อ๋อยังส่งอยู่นี่16แล้ว
อุ้ยอื้อหือช่างยาวนานการสร้างบ้าน
กูอยากเล่นแบบมึงว่ะเจ
ทำไม
มันน่าจะเล่นมันน่าจะสนุกดี
ก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับอันธรรมดา
ส่งรูปภาพไปแล้ว
โอ้โหแบบแม่งกวนส้นตีนสุด
นี่มัน generate เองนะ ไม่ได้ทำอะไรนะมัน generate เอง
ๆโอ้แต่พี่ทำอย่างนั้นคนเดียวได้มันอย่างโหดอะ ทำแบบ
แม่งโคตรส้นตีนอะ จริงๆ เคยเจอไหม
แบบ มันผมก็เคยเจอแบบมันบั๊กอะบั๊กแบบนั้นแหละ
แม่งจังไรวะ
ยิ่งกว่าจังไรอีกนะเนี่ย
จังไรยิ่งกว่าจังไรแมนเนี่ย
เอาไปดีเดี๋ยวป๊อปปี้ดิ
อีกแล้ว generate จังไรอีกแล้ว
มึงไม่มา cast ในเซิร์ฟนี้มั่งวะ
เดี๋ยวค่อยแค้นเนี่ย เฮ้ยดินมีหลายแบบ
generate จังไรอีกแล้ว โอ้จังไรจังไรเลยโล่เลย
เออแล้วมันจะ มีดินแบบที่พรวนได้กับพรวนไม่ได้ พรวนได้แต่มันจะมีพรวนหนึ่งครั้งกับพรวนหลายครั้ง
มีด้วยเหรอ อ๋อ แตงที่บอก
เออ
ยังไม่รู้เรื่องนี้ดีเลย
ก็อัปดูอัปเดตพี่แท็กมา
แม็ก generate จังไรเลยโล่
ก็บอกว่าดูพี่แท็กมา มึงต้องลองไปดูมั่งแล้วล่ะเดี๋ยวกูจะไปโหลดแล้วล่ะ
อ่า
ไปโหลดเล่นอิจฉา
ใช่
เหมือนที่มึงอิจฉากูตอนที่กูมีเรือแล้วกับ hang glider ที่เร็วอ่ะ
อ๋อ
อิจฉาคนเมเรือ
ฉาไม่มีเรือ
เอาคลิปไม่ดูมั่ง แคทลง YouTube ยัง
ยังเลย อย่างไอเจนะคนดูมีแค่หนึ่งคนเอง
หลายคนอยู่นะ
ผมมีคนดูเป็นร้อย
ไม่มีมีน้อยกว่าอีกมั้ง
ไอเจบอกโกหกได้โกหกดี ไอเด็กเลี้ยงแกะ
มึงเลี้ยงแกะด้วยเหรอ
เราก็เคย cast นะ channel ก็ดังอยู่นะ คนกด subscribe เกือบแสนแล้ว แต่ยังไม่ครบแสน เอ้ยหมื่นหมื่นหมื่นไม่ได้แสนหมื่น
อะไร
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสร้างบ้านแค่นี้จบครับ
หมื่นหมื่น